โอเคครับคนดูวันนี้เราอยู่เกม Roblox นะครับผมในเกม Roblox ที่อยู่ใน Squid Game นะคนดูเออมาดูกันนะครับผมว่าเราจะชิบหายขนาดไหนนะโอ้คนเยอะมากเลยนะคนดูโอ้คนเยอะมาก หมับเอ้าเหี้ยล่วง สวย เอาเหี้ย เหี้ยล่วง สภาพ โอ้ ไอ้เหี้ยล่วง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราต้องรอด ไอ้เหี้ยล่วง สภาพไอ้เหี้ยโอ้ มาต้องมาแล้วช็อตนี้ช็อตนี้ต้องมาแล้ว ช็อตนี้ต้องมาแล้วช็อตนี้ต้องมาแล้วช็อตนี้ต้องมาเอ้าเหี้ยเลย กูชอบเกมนี้ที่สุดเลย มาช็อตนี้ช็อตนี้อืมยังรออืม ยังรออืมยังรออือมาแล้วครับช็อตนี้มาแล้วช็อตนี้กูมาแล้วช็อตนี้เอ้าไอ้สัตว์เอ้ยล่วง อุ้ยเอาไม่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  เฮ้ยช็อตนี้ต้องมาแล้ว ช็อตนี้ต้องมาแล้วช็อตนี้ต้องมาแล้วช็อตนี้ต้องมาช็อตนี้ต้องมาช็อตนี้เอ้าไอ้ยี่เดินเลย อะไรเนี่ยเออ วับช็อตนี้ต้องมาแล้ว ไอ้ชุบ ยังยังได้อยู่อ่ะจะเจอจะอึบอึบอึบเอาไปไงต่อวะ อึบอึบยังรอดอยู่ไปไงต่อวะเพื่อน เอาไอ้เหี้ยกูจะโดนไปเพื่อนนู้นนี่บ้านลูก ทำไมทำไมทำไม เอาไอ้เหี้ยแหก อะไรเนี่ย จังหวะนี้โดดแล้วก็โดดอีกหนึ่งขั้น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  แล้วก็โดดอีกหนึ่งขั้นไปไงต่ออย่างนี้แห้ง ไปงี้แห้งงั้นก็ต้องอย่างนี้ เออทางนั้นเออทางนั้นทางนั้นแห้งครับป่ะเฮ้ยทางนี้ไม่แห้งเว้ยทางนี้ไม่แห้ง เฮ้ยทางนั้นแห้งอึ๊บไปไปไป ผู้รอดชีวิตทั้งหลาย ผู้รอดชีวิตทั้งหลายผู้รอดชีวิตทั้งหลายผู้รอดชีวิตทั้งหลาย ผู้รอดชีวิตทั้งหลาย ผู้รอดชีวิตทั้งหลายไปไปไป ไปเออฝั่งนู้นฝั่งนู้นไอชุบผู้รอดชีวิตทั้งหลายไปไปต่อดิไปต่อดิ เอาไอ้กูไปโดดตามไป ไอ้เออไปโดดโดดตามมาเจเลย หมับเอ้ยจำได้ละจำได้ละจำจำจำช็อตนี้ได้ จำช็อตนี้ได้กูจำช็อตนี้ได้กูจำช็อตนี้ได้เอ้าพลาดบันไดล่วงหัวหัวฟาดพื้นตาย กูจำช็อตนี้ได้ อาจจะจะจะอโรสบตาเฮอาจจะปะตาฮะอืออืออุจปะตาหืออือจะวัสบะเฮเอาละภาษาบะ วัตโตโอ้ไอ้เหี้ยพวกนี้บังกูหมดเลยอ่ะ อาจจะปะตาเฮ อาจจะจะจะ โอจะปะจะเฮ อาจจะไปเฮอาจจะไปเฮ ไปไปให้ อาจจะปะจะปะเฮอ้าวแห้งเลยเฮีย อาจจะปะอาจจะปะจะเอ้ยจำได้แล้วอ๋อลวงลวง เอาไป ไอ้อะพลาดบันไดตกตาย ปะตาอาจะจะจะเอาโลโลโลจะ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 เอาวันละสปะตะเฮเอาจะปะจะปะจะจะจะเอาตะปะตะเอ้ยเอ้ยจะจะจะเกือบเกือบไป ไปไงต่อเพื่อน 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 ไปไงต่อเพื่อนเอาไอ้นี่ โอ้ยสบายกูจะไปถึงนู่นไปเนี่ยวันเนี้ย หมับอาจจะปะเฮอาจจะปะเฮอุปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรับโชคอาจจะปะเฮอาจจะปะเฮเอาไปไงต่อ อาจจะปะเฮ ทางนู้นทางนู้นอาจจะปะเฮ อาจจะปะเฮอาจจะปะเฮเอ้ยเกือบเกือบเกือบตกตายกู อาจจะปะเฮ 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 อาจจะจะจื้อ ไปทางนู้นทางนู้นเอ้ยทางนั้นตาย ไปไงวะทางนี้จึบ ไปไงตาย เอ้ยไอ้เชี่ยนั่นไปแล้วไอ้เชี่ยนั่นไปแล้วไอ้เชี่ยนั่นความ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 จำดีมากความจำดีมากอาจจะอึบอึบอึบไปไงต่อเพื่อนไปไงต่อ เร็วสิ เร็วสิไปทางไหนต่อล่ะ ฮัลโหลฮัลโหลเจกูจ๋าไปทางไหนต่อล่ะฮัลโหล what the fucking shit โอ้ไม่มีใครเปิดเลยเหรอไปเร็วๆไปเร็วเข้าไปเร็วๆสิ เออนนไปงดโอ้ยโดดไม่ขึ้น ไอ้เอ้ยโดดไม่ขึ้นบาลาซาพี่มาแล้วน้องสาวพี่มาแล้วน้องสาว พี่มาแล้วอ่ะโอ้โอ้พี่มาแล้วอ่ะเอาโดนมาไต่ไต่อยู่ สุดยอดไปเลยเอาไปเอาไปไปจบปะฮึบปึ๊บจึ๊บจึ๊บจึ๊บยังยังได้อยู่ยังได้อยู่จึ๊บจึ๊บจึ๊บยังได้อยู่ยังได้อยู่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บยังได้อยู่เอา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 ยังได้อยู่ เอายังได้อยู่ไปดิไปดิต่อต่อต่อเอาแห้งทางนั้นแห้งทางนั้นแห้ง ทางนั้นแห้งก็ต้องทางนี้เอาทางนี้แห้งก็ต้องทางนี้ ไอ้เหี้ยไปไงต่อ เฮ้ยข้อความอะไรมาโควิดอะไรเนี่ย เหลือเราสองคนแล้วนะไอ้แดง ไอ้แดงไอ้แดงไปเลยไอ้แดงลูกพ่อไปสิ เออจุ๊บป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 ุ๊บอะจุ๊บปะจ้าอะฮะอะฮะอะจะปะเฮอะเฮอะเฮอะจะปะเฮอะเฮ ไปทางนู้นทางนู้น ทางนู้น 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 อะจะ อะจะโอ้ยโดดไปขึ้นอีกแล้วอะไรวะโอ้ สภาพโอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องไปได้ดิ เอาจะ เอาจะ โอ้ แห้ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เกมอะไร
Roblox Roblox อาจจะอาจจะเอ้ยต้องผ่านไอ้เหี้ยแม่งเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วอืมต้องผ่านต้องผ่านสิ เฮ้ยไปไงต่อละวัยรุ่น อ่ะทางนั้นทางนั้นไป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  อึ๊บอืมเฮ้ยทางนั้นตายไปงี้ไปงี้
เหยียบสีขาว
อืมต้องต้องเลือกให้ถูกด้วยไปไปไงอ่ะอ่ะทางนี้อ่ะทางนั้นดิโอ้โหไปเลยยาวๆ ไปเลยยาวๆเอาไปเลยยาวๆ ไปเลยยาวๆเอาทางนั้นตายเอาไปทางนี้เฮ้ยเฮ้ยไปเลยยาวๆ ถึงที่พวกเจ้าต้องเสียสละแล้วไปสิไปเร็วเร็วเข้าเร็ว เร็วเอ้าเฮียนั่นตกตาย ไปงี้ ไปทางนั้น แล้วก็ไปทางนั้น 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 แล้วก็ไปทางนั้นแล้วก็ไปทางนั้น แล้วก็ไปทางนั้นแล้วก็ไปทางนี้แล้วก็ไปทางนั้น แล้วก็ไปทางนั้นโอ้เป็นไงล่ะผิวจัดเลยโอ้ผิวจัดเลย ผิวจัดเลยโอ้ผิวจัดไปพวกเจ้าต้องเสียสละแล้ว ไม่เสียสละชัยชนะไม่บังเกิด ไม่เสียสละชัยชนะไม่บังเกิดฮุบซ่าโอ้ยเดบเด โอ้ตายเอ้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 ยมันไปไงวะ ไปงี้ ไปงี้ ไปไงต่อ โอเค โอโอเควัยรุ่นโอเคทางไหนต่อทางไหนต่อล่ะ ทีนี้ยังไงต่อล่ะ อ่ะอ่ะมีผู้มีผู้เสียสละไม่มีผู้เสียสละชัยชนะไม่บังเกิดไป ไป เร็วเข้าอ่าแห้งเอาทางนี้ดิแห้งอ่ะแห้งก็ทางนี้แหละเฮ้ยไม่มีผู้เสียสละชัยชนะไม่บังเกิดนะเพื่อนไปเร็วสิเร็วเร็วเข้าอ่ะเร็วเข้าไป ไม่มีผู้เสียสละชัยชนะไม่บังเกิดนะ เร็วเร็วสิ เร็วเข้า ไปเร็วเร็วมึงรออะไรกันกูเปิดเองอึบแอบรอดรอดรอดเว้ยรอดเว้ยรอดเว้ยเฮ้ยชาปตาเฮ้โอ้ยพวกมึงนี่มันไม่กล้าอะไรกันจริงๆอ่ะอืมเนื้อจ้าจ้าทางไงต่อล่ะทางไงต่อล่ะไปทางไงต่อล่ะทีเนี้ยทีนี้ไปทางไงต่อล่ะโอ้อีกตั้งไกลอ่ะพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ไปเร็วสิเออสวยนั่นแหละไปผู้เสียสละไปอีกหนึ่งคนผู้เสียสละไปอีกหนึ่งคนไปทางไหนต่อล่ะทีนี่ไปทางไหนต่อล่ะ เออพระเจ้าโอ้รู้จักการคาดคะเนแล้วนะเออก็น่าจะ ก็น่าจะ ขวาร้ายซ้ายดีแล้วกัน ซ้ายดีงั้นเลย นั่นไงว่าแล้วขวาร้ายซ้ายดี อึ๊บ อึ๊บอึ๊บจุบ อึ๊บจุบ อึ๊บจะไปเฮ อึ๊บจะไปเฮอุ้ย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 จะชนะแล้วอีกห่างแค่เพียง ห่างแค่ อึ๊บอึ๊บ เอาไอ้เหี้ยแตกไอ้เหี้ยได้มากูตาย โอ้ ไอ้เหี้ยขำไม่ไหวแล้วโอ้สภาพ โอเคครับดูคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมพอหอมปากหอมคอนะเออแบบมันๆนะโอ้กระโดดกว่าจะข้ามได้แต่ละขั้นนี่ช่างแสนหัดสาหัสทรมานซะเหลือเกินนะเออก็ไปแล้วนะครับดูใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะจุ๊บๆไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใครอยากสมัครสมาชิกก็สมัครได้เลยครับผมยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับผมคุณก็จะได้สติกเกอร์โง่ๆสี่ห้าตัวนะคุณดูโอเคครับผมใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปมากๆเลยนะจ๊ะทุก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 คนเลยนะครับผมขอขอบคุณคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับผมโอเคไหมช่องเราก็เปิดมานานแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ stream นะครับผมเพราะว่าเออคลิปไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะเขา YouTube เขาให้ลงคลิปบ้างเนาะเออใครที่ถามว่าทำไมยังไม่ stream เนาะเออก็ stream บ้างไม่ stream บ้างนะคุณดูใครชอบฝากกดไลค์ด้วยนะไปแล้ว bye สวัสดีครับ